สวัสดีครับ พบกับผมสมุจิร้องไห้นะครับกับ World of Warship นะครับ วันนี้เราอยู่กับ USS North Carolina นะครับ เป็นเรือประจันบานชั้น North Carolina ของสหรัฐนะครับ ที่โอเคครับท่าทางจะสวยนะฮะวันนี้เราจะมา test กันเล่นๆนะครับ เพราะผมเนี่ยไม่ได้เล่นค่อนข้างนานแล้วนะฮะยังไงลองมาดูกันให้การรบแบบสุ่มหนึ่งครั้งนะครับปึ๊บโอเคครับ เข้ามาในแมตช์นะฮะแต่ยังไม่เริ่มเกมอีก 20 วินาที ตอนนี้เรามีคู่ปรับก็คือ Tirpitz นะครับ Tirpitz ก็เป็นคู่แฝดกับบิสมาร์กนะครับ เป็นเรือในประเภทชั้นเดียวกัน แต่ว่าจะเล็กกว่านะครับ แล้วก็มีคาโรไลนาของฝั่งนู้นด้วยนะเล็กชิงตันนะโอเคน่ากลัวไหม
Action stations.
ไม่กลัวนะฮะไม่กลัวไม่กลัวต้องอะไรก็เดินหน้าสิครับ รออะไร เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเนี่ยหลักสูตรเร่งรัดนะเรียนมาคือต้องตามไปกับกองผสมนะครับ อย่ากระโตกกระตากนะครับ เพราะถ้ากระโตกกระตากแล้วจะเสียหายหนักนะครับ frame rate ตอนนี้ลดฮวบเลยฮะเพราะยังเครื่องยังใช้ไม่ได้นะ <laughs> แต่โอเคครับอาจจะดูช้าๆนิดนึงฮะแต่ไม่เป็นไรฮะรอดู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  ตอนนี้ยังเรือยังเคลื่อนที่ช้านะเพราะผมยังเร่งความเร็วไม่สูงสุด โอเค น้ำนี่กระเซ็นเลยฮะ ไหนระยะยิง 21.1 นะครับ ตอนนี้คือเรารู้ตัวแล้วเราอย่าไปเร็วมากครับ เรือประจันบานเป็นเรือรบชั้นแนวหลังนะครับ แล้วก็คอยคุ้มกันเรือบรรทุกเครื่องบินนะแต่เราเนี่ยตำแหน่งของเราเนี่ยอยู่ห่างจากเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยเยอะ ไหนมีใครมาหาเราแล้วลำนั้นใคร โอ้ Tirpitz ของเรานั่นเองนะฝั่งเราก็มี Tirpitz เหมือนกันนะเครื่องยนต์เดินหน้าแค่1 ใน 4โอเค เดินทางออกซ้าย เดินทางออกซ้ายช้าหน่อยช้าหน่อย ถ้าไปไวไปไวไปเกมก็ไวเช่นกันนะฮะอ่ะเข้าระยะหรือยัง เข้าระยะหรือยัง ไหน เข้าระยะหรือยังยังไม่เข้าระยะเลยยังไม่เข้าระยะเลย โอ้โหเหยื่อชั้นดีของอาจจะแสดงให้ดูนะฮะเราจะสอยให้ร่วงนะครับโอเคแล้วก็เอาไปป่วนหน่อยไปป่วนหน่อยไปป่วนหน่อยไปป่วนเลยรีบไป เดินหน้าเต็มตัว น่ะสอยไปแล้วหนึ่งลำ นะฮะความสามารถของ North Carolina นี่คือมี ปืนประจำเรือนะครับซึ่งถ้าไม่ใช่ปืนหลักเนี่ยก็จะเป็นปืนรอง แล้วก็นอกจากปืนรองก็มีปตอที่ดีด้วยนะครับ Tirpitz นะครับ โอเค ครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โดนโดนโดน โดนสวนกันเลยเป็นไง อย่างนี้ครับมันต้องอย่างนี้ โอ้ slow motion ได้ Tirpitz โดนไปประมาณ 9,000 ได้ อะไรครับ ทอหยุด หนีใช่ไหม Tirpitz หนีอย่าหนี บอกอย่าหนีอย่าหนี อย่าหนีอย่าหนี โอ้ย มาซบเอ้ยซ่อมจ้าซ่อม อ๋อขอโทษด้วยนะยักษ์ พอดีแคโรไลนาเราไม่ได้ตั้งใจนะ โอ้โห ผมเกลียดเรือพิฆาตก็ แบบนี้แหละฮะ รู้สึกว่าเธอจะ ถอย ถอยถอยถอย มันถอยแต่เราไม่ถอยมันก็ยัง โอเค ไฟไหม้
The ship is on fire!
ไม่มีแนวหน้ามาช่วยเราเลยเว้ย นั่นไง มอสโควา tier 10ป่ะไม่ใช่ไม่ใช่ เบียงเบียง เบียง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 ขวา โอ้เป็นการบังคับเรือที่ อย่างกับรถเก๋ง รถกระบะ แต่ก็ไม่ใช่นะฮะ อย่าให้เจอเต็มๆนะมอสโควานะไอตัวแสบนี่ไงไอตัวแสบ มอสโควาตัวแสบ เบียงหน่อยเบียงเบียงเบียง มันกะจะเก็บผมไม่ได้นะมอสโควา แต่ก็ไม่โดนเราก็ยิงไม่โดนเขาเหมือนกันครับ ไฮเดนเบิร์กเหรอ Tirpitz โอ้โห ICU ละ ICU ละ Tirpitz แหมถ้ามี ธงช้างเผือกมาดิโอ้ยผมรำคาญ
Torpedoes dead ahead.
นั่นนั่น
Torpedoes direct front.
อย่ามา นั่นไงนั่นไง เกียร์ เอามาเกียร์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเดี๋ยวเทียพิษหลบไปแล้วตั้ง20 กิโลโอ้ไฟไหม้
The ship is on fire!
โดนไป 5 ดอก 6 ดอก แต่เราก็โดนไปเพียบเหมือนกันนะครับ ดังนั้นกลับไปตั้งหลักก่อนนะครับ ตอนนี้เราไม่มีอะไรจะเสียครับกลับไปตั้งหลักก่อน กลับไปตั้งหลักก่อน อารมณ์ร้ายครับพวกนี้ อารมณ์ร้าย อ๋อไปแล้วไปแล้วโอ้ยังจะยิงมาหาเราอีกนะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันยิงมาหาโอมากิ โอเค กลับไปตั้งหลักก่อนครับตอนนี้คูลดาวของเราเริ่มทำงานแล้วนะครับ ทำงานแล้วตอนนี้ โอเคคูลดาวของเราทำงานเสร็จนะครับ โอ้ยังจะยิงให้ไฟไหม้อีกเบื่อมากไอ้
The ship is on fire!
พวกนี้นี่ เราเพิ่งจะ cooldown มาเสร็จๆนะมันทำเราไฟไหม้อีกแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรฮะเราฮิวให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วค่อยไป หันหลังไปจัดการ โอเคครับหันหลังไปจัดการ เลี้ยวครับ เลี้ยว
Problem solved, sir.
ปัดทางเสือสุด ตอนนี้เรายังฮิวได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ยังฮิวได้อีกหนึ่งครั้งสภาพเรือเราก็ เรียนตามตรงว่าตอนนี้ก็ย่ำแย่นะฮะ กระสุน406 มม.ก็ยังใช้ได้อยู่ ถามว่าถ้ายังใช้ไม่ได้เนี่ยปืนมันจะพังครับถ้าปืนพังก็ใช้ไม่ได้ครับ เป็นกากบาทสีแดงที่ปืนหมายเลข1 2 3มีปืน มีป้อมปืนอยู่3ป้อมนะครับ โอเค เราก็วนอยู่แถวนี้แหละ โอ้ ไม่ชอบเลยนะกำแพงแบบนี้21 กิโลพอดีเปล่า
Torpedoes direct front.
เห็นอยู่ครับว่าเดอะเล็กไฟอะไรเห็นอยู่ อ๋อมันไปนู่นแล้วอ่ะ โอเคครับเราก็ ไปกันต่อ
Fighter returning to ship.
Return to the ship แล้วครับ Pilot <laughs> ไม่ใช่ Pirate โอเค เป็นเรือที่ดีอย่างนะฮะ ค่อนข้างถึกเหมือนกันนะแต่ก็ยังรู้สึกว่าเกราะก็ยังไม่เท่ากับนิวเม็กซิโกหรือว่า Super Dreadnought ของโคโลราโดนะฮะ ในวินพวกนั้นนี่คือเขาจะเป็น Super Dreadnought คุณภาพของเกราะเหล็กก็จะหนากว่าเยอะนะฮะ แต่ยังไงก็ตามนะฮะ North Carolina ก็ถือว่าเป็นเรือชั้นเยี่ยมนะฮะ เป็นสิ่งที่ทำให้ทหารสหรัฐนะฮะมีกระจิตกระใจในการรบ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะฮะ ก็ถือกันว่าเป็นเรือที่สวยที่สุดในขณะนั้นนะฮะ เป็นหนึ่งในDream Boat เลยก็ว่าได้นะฮะ แล้วก็มีชื่อเสียงนะฮะ ในการปฏิบัติการ ในช่วงสงครามแปซิฟิก นะในการ เข้าสู่กูดาคานาวนะครับกูดาคานาวนี่ก็คืออยู่ในช่วงของ ออสเตรเลียนหมู่เกาะโซโลมอนนะฮะ ในการปฏิบัติการครั้งนั้นก็มีเรือ USS North Carolina เนี่ยเข้าผลักดันนะครับช่วยกองทัพสหรัฐในการ ยกพลขึ้นบกที่กูดาคานาวด้วยนะทำให้ ทหารสหรัฐนะสามารถ Tirpitz อย่าพึ่งฮะ Tirpitz ไปส่งกระสุนไปอย่าเพิ่งเข้าเรื่อง <laughs> ว่า Tirpitz มาซูมไปถึงไหม คาดว่าถึง โดนบ้างแหละไม่ใช่ Tirpitz ครับแต่เป็นไอตัวแสบที่มันยิงเราไว้ นะแต่มันยังไม่โดนเต็มๆนะ บูตุสล็อกโอเค อามากิอยู่ข้างหน้า ยังอยู่ไกลยังอยู่ไกลยังอยู่ไกลเพราะว่าตอนนี้เราอยู่แนวหลังโอเคคูลดาวเสร็จสิ้นเราก็ ใช้ไปให้หมดเลยนะ ฮิวตัวเรือเราให้แข็งแกร่ง ก็คือซ่อมส่วนที่ใช้ไม่ได้ให้กลับมาใช้ได้ Excited excited ตรงไหนนั่น Tirpitz อยู่นี่แต่เรายังยิงไม่ได้ติดภูเขาเห็นสัญลักษณ์ภูเขาไหมครับ ยิงไปไม่ได้ ถ้ายิงไปไม่ได้เราก็อย่าฝืนไปยิงนะแต่เราตอนนี้เรากำลังจะไปช่วย Tirpitz โอเครู้สึกว่าระยะยิงตอนนี้เราได้แต่ว่าเรายิงไม่สามารถทำการยิงข้ามภูเขาได้นะครับ ไป ไม่ยิงข้ามภูเขาไม่ได้ก็จริงนะแต่ก็ หวังผลดูสิ เรือเขาวิ่งช้านี่2 ดอก 3 ดอกเข้าไปนะครับ ดีใจด้วยนะครับ congratulation เลยครับ เอ้า Tirpitz ฝั่งนู้นเขาก็มา ทีนี้เราดูที่ยิงลดความเร็ว ยิงข้ามภูเขาได้ยัง นานนานโอ้รู้สึก Tirpitz พี่แกจะเลี้ยว เลี้ยวใช่ไหมเลี้ยว มีคนเลี้ยวมีคนเลี้ยว
Enemy cruiser detected.
ถ้าเลี้ยวก็ต้องใช้เวลาใช่ไหม โอเค
Concentrate fire on the designated target.
โอ้มันเลี้ยวเก่ง โอเค โอ้เชิญว่ามันเลี้ยวเก่งมันเป็นเรือพรีเมียมแล้ว Tirpitz เนี่ย โอเคเราก็เตรียมกำจัดไฮเดนเบิร์กออกไปจากสายตาของเรานะโอ้รู้สึกไฮเดนเบิร์กจะหลบ แล้วใครมาแทนล่ะ อ๋อไม่ต้องไปสนใจว่าคนจะมาแทนเป็นใครนะครับแล้วมาทำไมเนี่ย โชคากุ นกกระเรียนเหินเวหา โอ้ โชคากุนี่คือนกกระเรียนเหินเวหานี่มาอยู่ในจุดที่เรียกว่า นั่น ไม่น่ามาเลยฮะมาแล้วมันอันตรายนะ อันตรายอยู่ โอเคมันอันตรายเราก็เบี่ยงหลบหน่อยนะครับ เบี่ยงหลบหน่อย มันหลบไปแล้วนะครับ ไม่มีใครกล้ามาทิ้งบอมเหรอ จะมาทิ้งใช่ไหม แต่ไม่ชอบแค่เรือพิฆาต แล้วก็การสแปมจากเรือลาดตระเวนนั่นเอง สแปมกันจังเลยนะ โอเค
Concentrate fire on the designated target.
โอเคไม่โผล่จริงๆด้วยอ่ะ ไหนโผล่ป่ะโผล่แต่ว่าเรายิงข้ามภูเขาไม่ได้ ถ้าเรายิงข้ามภูเขาไม่ได้ก็ ทางนี้แล้วกัน โอ้ไกลโขเลย ระยะเกิน21กิโลนี่เรายิงไม่ได้นะ แต่ถ้าระยะใกล้ขึ้นนี่เรายัง พุ่งตรงว่าเรายังหวังผลได้อยู่ นะครับ ยังหวังผลได้อยู่ โอเคเราก็ต้องอ้อมหลังเขานี่ไป น้ำตกสวยงามมากครับซึ่งไม่เคยเห็นเลยว่า มันมีในอ่าวไทยของเรานะครับ มันก็ไม่น่าจะมีแหละเพราะว่ามันไม่ใช่อ่าวไทยของเรา <laughs> เราก็ต้องอ้อมไปนะครับ ทุกวันนี้เรามี Aircraft Carrier นะครับประเทศไทยของเรานะครับเป็นเรือธงของ ราชนาวีไทยก็จะเป็นเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะฮะ HMS 911ครับเป็นเรือหลวง แต่เราอย่าเพิ่งอย่าไปสนใจตรงนั้นครับ แต่ในขณะนั้นเนี่ยอำนาจในการทำลายล้างของลำนี้สูงมากนะครับ โผล่มาแล้วเราก็ต้องค่อยๆไป ตอนนี้คะแนนของทีมเราเนี่ยยัง ยังดีอยู่ ถ้าคะแนนของทีมเรา ไม่ดีเนี่ยก็เตรียมตัวแพ้นะครับ แล้ว North Carolina ลำเนี้ย ซ่อมครั้งหนึ่งนะครับซ่อมวาระหนักครั้งหนึ่งก็เป็นแสนเลยนะ ค่าใช้จ่ายสูงมากนะ เรา มาช่วย Tirpitz แล้วเนี่ย Tirpitz จะ เข้าพื้นที่ไหม จริงๆแล้ว Tirpitz เป็นเรือระดับ tier 9เลยนะครับ นะฮะ แต่ทีนี้ บิสมาร์คเรือผู้พี่น่าจะ tier 10มากกว่า แต่บิสมาร์คนี่ยังไม่มีมาใน World of Warship นะเราก็ รอดู อ่ะ ตอนนี้ Tirpitz นำ เริ่มที่จะนำเราเข้าสู่ สนามรบด้านหน้าแล้ว อ่ะสิ่งที่เราต้องระวังก็คือ ข้างหน้าเนี่ยเราไม่รู้เลยนะว่ามี นั่นมาแล้วมาแล้วไม่ต้องมาทิ้ง ไม่ต้องมาทิ้งตาย นะ คือตอนนี้เรา North Carolina ลำนี้ modify เรื่องของปืนรอง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
All forces, provide cover for that target.
ต้องช่วยกันยิงนะช่วยกันยิง ช่วยกันยิง เรือประจันบาน Tirpitz อยู่ข้างหน้าแล้วก็มีตอร์ปิโดด้วย เฮ้ย
Torpedoes, dead ahead.
ซ้ายขวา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  ออกขวาออกขวา
Torpedoes, direct front.
stop เครื่องครับ Tirpitz เดินมาผิดทาง โอ้ย เอ๊ะมันยังไงเนี่ย มีไอ้โม่งหลบอยู่ข้างหลัง เร่งเครื่องไปจัดการไอ้โม่งหลอกก่อนที่เราจะจม นั่น ว่าไงพี่ชาย
Ship is on fire.
ไม่โดนฮะไม่โดนไม่โดน
Torpedoes dead ahead. Torpedoes to port.
ไอ้พวกบ้าเอ้ย ปืนลอง ซัด
Problem solved, sir.
ยัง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 
We're going below the water line.
ยัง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  ยัง
On fire.
ยิงปืนลองไป ยิงน้ำเข้าขึ้น มาซบน้ำเข้าเรือ เรือปืน5 นิ้วไว้โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห5 นิ้วเครื่องไหม้ เป็นคิวของเราหรือเปล่า ปืนลอง ปืนลองช่วยด้วย5 นิ้ว5 นิ้ว5 นิ้วโอ้ย5 นิ้ว5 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 นิ้ว โอ้ย นะก็ เสียใจจริงๆครับ100,000 บาทครับไม่ใช่100,000ครับประมาณ 100,000ในเกมครับ แสนกว่าๆด้วยซ้ำครับ ที่เราต้องเสียไปนะแล้วก็แต่เราก็ซัดด้วยปืนรองขนาด5 นิ้ว127 มม.อะไรไป เยอะนะฮะ สูสีกันจริงๆครับโอเคครับ ก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามาดูนะฮะว่าการเล่น Battleship North Carolina ของผมนะครับ จากไปด้วยการจมของเรือนะครับ หมดเวลาครับทีมเรายังเป็นผู้ชนะอยู่ นะครับ ลบจนเวลาหมดอ่ะ เรียบร้อยครับ ได้มา 80,000 แต่เสียเป็นแสนครับ มาดูกันนะครับ เงินราคาประสบการณ์ โอ้ยังติดลบอีก 40,000 กว่านะ ใช้ไป 130,000 เลยนะ อย่างน้อยๆนะครับถ้าเล่น North Carolina ก็พยายามอย่าให้ มันบุบสลายนะ นั่นแหละฮะที่ผมไม่ค่อยชอบอะไรนะ เรือพิฆาตเท่าไหร่นะว่า มาปุ๊บก็เจอปั๊บเนี่ยมันก็จะหรือไม่ก็ถ้าเป็นเรือลาดตระเวนก็จะ swap พอ swap แล้วก็จะคอยสแปมเราจากกระสุนหัวระเบิดนะทำให้เรือเราไฟไหม้ ฮะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ